ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค มารายงานตัวอีกแล้วนะครับ อย่างที่สัญญากันไว้ว่าวันนี้เราจะมาจับสัญญาณของโรคสะเก็ดเงินกันต่อ โรคนี้ถือว่าส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยทั้งทางร่างกายและจิตใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิดที่เกิดจากอาการคัน ความเศร้าที่เกิดจากการไม่ยอมรับของสังคม ในบางรายอาจจะพิการอีกด้วยนะครับ โดยอาการสำคัญของโรคนี้จากข้อมูลของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทย ระบุไว้ว่าจะแสดงอาการใน 2 ช่วงอายุ คือประมาณ 22 และ 55 ปี พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะไปคุยกับคุณหมอแพทย์หญิงธาริณีก่อวิริยะกมลแพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนังโรงพยาบาลผิวหนังอโศกกันต่อนะครับ
ชนิดที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นแบบปื้นหนานะคะ ผู้ป่วยบางส่วนของสะเก็ดเงินอาจจะมีอาการข้อบวมอักเสบร่วมด้วยค่ะ
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สะเก็ดเงินเนี่ยอาการเนี่ยผื่นเป็นได้หลายรูปแบบนะคะ แต่ว่าชนิดที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นแบบปื้นหนานะคะ ลักษณะผื่นเนี่ยก็จะเป็นปื้นแดงๆหนานะคะ ขอบเขตชัดเจน แล้วก็มีขุยอยู่ข้างบนผื่นเป็นขุยสีขาวๆแผ่นใหญ่ๆนะคะ ผื่นมักจะพบบ่อยที่บริเวณข้อศอก ข้อเข่านะคะ ศีรษะนะคะ สะดือ ก้นกบ แต่ว่าก็อาจจะเกิดบริเวณอื่นๆได้เช่นกันนะคะ สะเก็ดเงินเนี่ยนอกจากบริเวณที่เกิดดังกล่าวแล้วเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นบริเวณข้อพับ ผื่นจะมีลักษณะบางกว่าได้นะคะ หรืออาจจะเป็นสะเก็ดเงินชนิดอื่นๆ เช่นชนิดหนอง หรือว่าชนิดเป็นผื่นแดงทั่วตัวก็ได้ค่ะ ผู้ป่วยบางส่วนของสะเก็ดเงินอาจจะมีอาการข้อบวมอักเสบร่วมด้วยค่ะ ซึ่งลักษณะข้อบวมอักเสบมักจะเป็นข้อเล็กๆประมาณ 1-2 ข้อของข้อมือกับข้อเท้าค่ะ ซึ่งมักจะเกิดข้อบวมอักเสบในผู้ป่วยที่เป็นสะเก็ดเงินชนิดรุนแรงปานกลางถึงรุนแรงมากค่ะ ปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะคะ ต่อภาวะเสี่ยงที่ชื่อว่า Metabolic Syndrome นะคะ ภาวะ Metabolic Syndrome เนี่ยคือกลุ่มโรคที่ประกอบด้วยความผิดปกติร่วมกันได้แก่การอ้วนลงพุง ความดันโลหิตสูง ระดับน้ำตาลในเลือดสูง และก็ระดับไขมันในเลือดผิดปกติค่ะ พวกนี้ยังเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่ 2 แล้วก็เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดค่ะการรักษาโรคสะเก็ดเงินเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดของสะเก็ดเงินแล้วก็ความรุนแรงนะคะ เช่นสะเก็ดเงินชนิดผื่นหนานะคะ ถ้ามีความรุนแรงน้อยหรือว่ามีพื้นที่น้อยกว่า 10% ของร่างกาย คือขนาดฝ่ามือหนึ่งเนี่ยนะคะจะเท่ากับ 1% นะคะ ก็จะให้การรักษาโดยการใช้ยาทาเป็นอันดับแรกค่ะนะคะ แต่ถ้าเผื่อสะเก็ดเงินมีความรุนแรงมาก หรือว่ามีพื้นที่มากกว่า 10% ของร่างกาย ก็จะพิจารณาให้การรักษาโดยการรับประทานยานะคะ หรือว่าการใช้การฉายแสง หรือว่าการใช้การรักษาหลาย ๆ อย่างร่วมกันค่ะ โดยแพทย์เนี่ยจะพิจารณาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยเป็นราย ๆ ไปค่ะ การให้ความรู้กับญาติของผู้ป่วย และก็ตัวผู้ป่วยเองก็มีความสำคัญอย่างมากค่ะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยไม่ใช่โรคติดต่อ สามารถสัมผัสแล้วก็อยู่ร่วมกันได้นะคะ
สะเก็ดเงินไม่ใช่โรคติดต่อ แต่การที่คุณผู้ชมเข้าใจที่มาที่ไปของมัน จะช่วยให้สามารถปรับตัวอยู่กับโรคได้อย่างมีความสุขนะครับ ส่วน Health Trick วันนี้มีอีกหนึ่งสิ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนที่เป็นสะเก็ดเงิน ให้ลองใช้น้ำส้มสายชูหมักจากผลแอปเปิลหรือ Apple Cider Vinegar ดูนะครับ ข้อมูลจากมูลนิธิสะเก็ดเงินของสหรัฐบอกไว้ว่ามีสรรพคุณช่วยลดอาการแสบร้อน อักเสบ และฆ่าเชื้อได้ในระดับหนึ่ง ถ้าคุณเป็นที่เล็บมือเล็บเท้าลองผสมน้ำแช่สัก 2-3 นาที หากต้องการลดอาการคัน หยดลงสำลีซับที่บริเวณผื่น หรือจะผสมเป็นสูตรประคบเย็น ด้วยสัดส่วนน้ำส้มสายชูหมัก 1 ถ้วย ต่อน้ำสะอาด 4 ลิตรก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้ เพราะคำว่าไม่เป็นไร ใช้ไม่ได้กับสุขภาพ Health Check สวัสดีครับ